พรหมัญญสูตรที่หนึ่ง ความเป็นพรหม และเป็นพรหมยผล สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดง พรหมัญญะ ความเป็นพรหม และ พรหมัญญผล ผลแห่งความเป็นพรหม แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูกรภิกขุทั้งหลาย ก็พรหมัญญะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้แลคือความเห็นชอบ ละถึง ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า พรหมัญญะ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ก็พรหมัญญผลเป็นไฉน คือ โสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหันตผล นี้เรียกว่า พรหมัญญผล พรหมัญญสูตรที่สอง ความเป็นพรหมและประโยชน์แห่งความเป็นพรหม สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดง พรหมัญญะ และประโยชน์แห่ง พรหมัญญะแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ดูกรภิกขุทั้งหลาย ก็พรหมัญญะเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้แลคือ ความเห็นชอบ ละถึง ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า พรหมัญญะ ดูกรภิกขุทั้งหลาย ก็ประโยชน์แห่งพรหมัญญะเป็นไฉน ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่าประโยชน์แห่งพรหมัญญะ